สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้จะพาไปหาเก็บเนาะ เก็บดอกแค เก็บมะเขือ เก็บผักสวนครัวมากินกับอาหารเช้านะฮะ ตื่นขึ้นมาบรรยากาศริมทุ่งกลางนา สวนกล้วยไม้ก็เนี่ย ปลูกกล้วยไม้เห็นไหมฮะ อันนี้มันก็จะออกดอกเต็มบ้านไปหมดค่ะ หลากนานาพันธุ์ออก อันนี้เอื้องผึ้งหลวงค่ะ กำลังออกดอกเลยนะฮะ ใครสนใจมีขายแล้วนะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามชมคลิปนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เรานะ ที่ช่อง Pos A Channel กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ที่ช่อง Pos A Channel ไปครับผม เดี๋ยวพาเดินลงทุ่งกันหลังบ้านนี่แหละ ไปดูดอกแคกัน โอ้ ดูดิ กอใหญ่มันแบบบึ้มมาก ออกดอก พาไปเก็บดอกแคมากินกับป่นจ้ะพี่น้อง กล้วย หลังบ้านนะฮะ ปลูกไว้แบบพอเพียงเนาะ โอ้ ดูเครือนั้น ลูกสมบูรณ์เลยนะ ไปทำข้าวต้มมัด หลังบ้าน เพิ่งกลับมาอยู่บ้านพี่น้อง เออร์ลี่ตัวเองกันจากกรุงเทพเนาะ จากพนักงานออฟฟิศ ออกมาจากเวิร์กพอยต์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะฮะ เราเพิ่งมาปลูก นี่คือกล้วยสมบูรณ์ เนี่ยข้างหลังเป็นดอกแค เดี๋ยวเราเก็บดอกแคกัน ร่วงเต็มไปหมดค่ะ ดอกแครสชาติก็จะขมๆ นะพี่น้อง มาดูค่ะ ใกล้ๆ ต้นแคหลังบ้านนะคะ นี่ดอกแคหลังบ้านนะคะ อ่ะ ดูหอมค่ะ ดอกหอม มีผึ้งมาตอม มีมดมานี่เต็มไปหมดเลย กินไม่หมดก็เอาไปให้คนค่ะ ให้ปลากิน เอาไปให้คนแก่ในหมู่บ้านนะฮะ หมู่บ้านเห็นบ่พี่น้องนะ เข้าไปข้างในก็สิเป็นหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านอยู่ <coughs> ในหุบเขา ที่เป็นหมู่บ้านไม่ใหญ่มากนะฮะ มีแค่ 100 กว่าหลังคาเรือน บรรยากาศยามเช้า เห็นไหมฮะ ท้องทุ่งนา บรรยากาศคือจังหวะฝนที่ตก เหมือนฝนจะตกค่ะ แต่ด้วยความที่เขาทำไร่อ้อยกันเยอะเนาะ ช่วงนี้เขาก็จะแบบเหมือนค่า PM อะ หมอก ค่า PM เก็บดอกแค ดอกแคนะครับ เสร็จแล้วก็บ่ายๆ ก็จะปลูกกล้วยไม้กัน กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามนะครับผม มารับชมเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เข้ามาใกล้ๆ สิ เสียงมันขาด ดอกแค ดอกแค หอมเลย ใครชอบกินบ้างดอกแคป่า บอกเมนูได้นะฮะ ลงใต้คลิปบอกเมนูได้ว่าทำอะไรกินดี บางวันไม่มีคนกินมันร่วงเยอะค่ะ ผมก็เก็บไปให้ปลา ถ้าอยู่แบบบรรยากาศท้องนาแบบนี้ ไม่ฟุ้งเฟ้อไม่อะไรก็ไม่ได้ใช้เงินค่ะ ก็อยู่แบบพอเพียง กินแบบง่ายๆ กินหอย กินปู กินปลา ของกินก็จะเต็มไปหมด หมา 15 โตพี่น้องที่ทุ่งนา แต่จะอุ่นใจนิดนึง ตามบ้านนอกก็จะไม่ค่อยมีขโมยขโจรหรอกครับ เหมือนอยู่กันเป็นพี่น้อง แต่ก็ไม่แน่เนาะทุกวันนี้ สังคมเปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยน บางทีเด็กก็ไปวุ่นวายกับสิ่งไม่ดี ก็ต้องระวังนิดนึง นี่ครับ ได้เต็มตะกร้าแล้วดอกแค เห็นไหมมันร่วง เก็บเอาบนต้นเลย เยอะครับ เนี่ยร่วงมาบางทีก็เอาไม่หมด เนี่ย มาดู เต็มอยู่เลยเนี่ย มันร่วงบางที มันตกหล่นลงมาเนี่ย เห็นไหม นี่ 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 ร่วงลงมาเลย เดี๋ยวผมจะไปเข้าสวนไปเอามะเขือต่อ มะเขือเยอะครับ ออกกินไม่ทัน ปลูก 10 กว่าต้น เดี๋ยวย่างเอาดอกแคไปให้แม่ก่อนมะ ย่างมานำกัน แล้วแม่จะลอกไว้ เดี๋ยวจะเอาตากแดดนะฮะ ดู วิ่งตาม ถ่ายดูสิ ดักโกลเด้นฮะ พี่น้อง อันนี้คือน้องพดด้วง อันนี้พดด้วง อันนี้ตำลึงครับ ท้องนา เพิ่งออกมาอยู่กันปีกว่าๆ 2 ปีครับ ต้นไม้มันก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ ดู หลากสวยชมพูสองกอ สองกอมันออกดอก ผมจะถ่ายรูปดอกให้ดู รอมันบานก่อน ผมจะถ่ายรูปดอกให้ดูสวยๆ เราก็จะขึ้นไม้ใหญ่รอบบ้าน รอนี่เขาก็มีอยู่กลางทุ่งนานะ มันก็จะมีแบบนี้ปลูกเพื่อกันลมกันฝน อ้าว ทำไมต้นนี้มันเป็นอย่างนี้ล่ะ ทำไมมันไม่ตรง
อ้วนปีนเข้าหน้าต่างละ
ปล่อยมัน ดูมาดูวิวรอบบ้าน รอบบ้านผมก็จะค่อยๆ ปลูกกล้วยไม้ลง เป็นกล้วยไม้ แต่ผมจะเน้นพวกไม้ฟอกอากาศเนาะ พวกเนี้ย เคราฤาษีพวกเนี้ย ผมก็จะปลูกเพื่อให้เขาฟอกอากาศ อากาศค่า PM น่ากลัวค่ะ ทุกวันนี้บอกตรงๆ เนาะ อันนี้ผมก็จะทำตัวสุ่มเคราฤาษีแบบนี้เพื่อแขวน เนี่ยพอได้ชมได้ยม เรื่องต่างๆ มันก็ออก ต่างๆ มาเต็มสวยไปหมด อันนี้ก็เป็นบ้านหลังเล็ก นี่ก็จะปลูกไว้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนา มัดเอื้องสายไหมตรงนี้ครับ กำลังออกดอก เยอะไม่ใช่ มันร่วงไปเยอะแล้วนะ ให้เราลอกเก็บ เดี๋ยวเอาไปตากแดด เอาไปเก็บมาเลยเช้ารอบหนึ่งนะฮะ
เอาไปลวกแล้วนะ กิน
ยังไม่กิน อันนี้เอื้องสายน้ำนมกำลังออกดอกครับ เห็นไหม สายน้ำนมกำลังออกดอก สายน้ำนม ดอกหอมหอมนะฮะสายน้ำนม อันนี้คำกิ่ว อันนี้คำกิ่วดูคำกิ่วตรงนี้ คำกิ่วตรงนี้บานประมาณเดือนหนึ่งเลย เนี่ยดอกเพิ่งลงบานทนมากครับคำกิ่ว ทนสุดๆไปเลย เรื่องคำกิ่วคือเขาทนมาก ผมจะบอกเลยว่าเขาทนมาก คือบานเป็นเดือนเลยอะ ทนสุดๆ เดี๋ยวเราจะเข้าสวนเก็บมะเขือต่อ โอ้หนวดพามออกดอกแล้วเห็นไหม close up ไปซิแต่มันพวงไม่ใหญ่เท่าไหร่เพราะปีแรกเขาเพิ่งติด ดูข้างบนก็จะเป็นดอกเต็มเลยผมมัดแล้วมันก็จะห้อยลงมาเรื่อยๆมันก็จะห้อยลงมาเรื่อยๆตรงนี้เห็นไหมเขาแกะผมมัดเขาแกะ
รวยร่ำรวย
เขาแกะนี่เดี๋ยวจะออกดอกเดือนเมษานะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายดอกให้ชมเดี๋ยวผมจะเอามามัดอีกเพื่อให้มันเป็นหมู่มวลมันสวยเนาะตรงนี้ เนี่ย ดูเอื้องสายคำปอนกอนี้ครับ กำลังออกนะเหมือนจะตายแต่เขาไม่ตายเนี่ยเอื้องสายคำปอนเห็นไหม เขาไม่ตายนะครับเนี่ยดอกสวยเลยเนี่ยดอกหอมแล้วสายคำปอนดอกหอม แล้วก็ผมเอามาเป็นกอเนี่ยอย่างนี้แล้วก็แตกยอดใหม่ขึ้นกำลังแตกยอดใหม่ขึ้นเต็มเลยเนี่ยสายคำปอนสวยสำหรับใครที่ชอบเอื้องสกุลสายนะ ที่มันออกดอกทีมันก็จะเอิกกระเลิกปีหน้าน่าจะออกดอกนะมากกว่านี้ นี่ก็จะ เนี่ยสายคำปอนอีกกอนึง ใหญ่มาก คือดอกจะออกมาอลังการมากเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ชมตอนที่เขาออกเนาะ เนี่ย ตอนแรกนึกว่าเขาจะตายเขาไม่ตายค่ะเวลาเอื้องสายทั้งหมดเวลาออกดอกเขาจะทิ้งใบทั้งหมดนะเตรียมออกดอกออกดอกเสร็จหน่อใหม่ก็แตกขึ้นแล้วเพื่อทดแทนกัน อันนี้คือความพิเศษของไม้ป่าเขาจะทนครับ เกาะไว้แบบโง่ๆเลยอันนี้เอื้องผึ้งก็กำลังจะออกดอก เอื้องผึ้งกอนี้ก็กำลังจะออกดอกแทงช่อ <coughs> ป้าเดี๋ยวจะพาไปเก็บมะเขือนะฮะวันนี้สบายๆเก็บมะเขือเนี่ยมันก็เกาะไว้เอื้องผึ้งออกดอก อันนี้ก็ กุหลาบมาลายแดงหางกระรอก อันนี้ก็ แววมยุรา ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกช้างอันนี้สำหรับบ้านใครที่เกาะติดง่ายๆนะผมก็เกาะติดแบบง่ายๆไม่ได้พาเข้าไปชมในโรงเรือน เนี่ยผมก็ติดไว้แบบง่ายๆไม่ต้องแบบดูแลอะไรมากมายก็ปล่อยให้เขานี่ตามธรรมชาติของเขาไป ก็ปล่อยติดเลย เดี๋ยวเขาก็เดินลากเดินของเขาเอง ดูคำกิ่วก้อนนี้ คำกิ่วก้อนนี้ ดูสิอลังการมาก อันนี้เป็นคำกิ่วข้างล่างเป็นคำหลวงข้างบนเป็นคำป๊อก แล้วก็กำลังแทงยอดใหม่อันนั้นกอนั้นเป็นตาดำนะฝั่งทางนี้เป็นตาดำอันนี้เป็นตาธรรมดา ตาดำตาธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นตัวอะไรนะแป๊บนึงจำชื่อไม่ได้ นี่กำลังออกดอก ชื่ออะไรนะ
สามปอย
สามปอยหลวงนี่คนเดี๋ยวรอมาดูดอกกันสามปอยหลวงเดี๋ยววันนี้ผมมาทำไม้ฟอกอากาศตัวนี้ ตรงนี้ผมก็ปลูกพวกกุหลาบเหลืองโคราชพวกอะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็นพวงหยกเห็นไหมฮะ พวงหยก พวงหยกผมก็ปลูกปกติไว้ตามบ้านนี้ก็เป็นพวกเอื้องเงินปลูกไว้หน้าบ้านเงินทองจะได้ไหลมาเข้ามาเนาะ อันนี้ก็ติดแล้ว อันนี้สามปอยหลวง สามปอยหลวงปลูกไว้มันแดดแรงเพราะว่าใบของบารมีมันเพิ่งขึ้นแต่รากมันก็เดินหมดแล้วเนี่ยดอกก็กำลังจะออกเดี๋ยวผมจะมาเกาะเพิ่มให้มันเป็นกอใหญ่ๆสวยๆ เนี่ยกำลังออกดอก แผ่บารมีมันเพิ่งแตกใบขึ้น ดูสายคำปอนกอนั้นหูสวยมาก เหมือนแบบ feel แบบดอกซากุระญี่ปุ่นคือสวยมากค่ะ มันก็จะบานรับกันพอดีต่างๆเนาะ สำหรับใครที่มีต้นไม้มี เสาเอามาเกาะอย่างเงี้ยมันก็ได้ครับเนี่ยอย่างนี้คำหลวงก็กำลังออกดอกกอนี้น่าจะสะพรั่ง อันนี้เป็นคำหลวง ส่วนอันนี้ก็เป็นเหลืองจันทบูรณ์ คำหลวงเหลืองจันทบูรณ์เขาแกะยังไม่ออก นะ ก็ปะปนกันไปแบบนี้ <coughs> ฝั่งนี้ก็นี่ คำหลวง เดี๋ยวเย็นนี้รดน้ำผมก็รดน้ำ2-3 วันทีได้ไม่ได้รดถี่ อันนี้จะเป็นไม้ฟอกอากาศเดี๋ยววันนี้ผมทำไม้ฟอกอากาศตัวสุ่มตัวเนี้ย ใหญ่มาหือมาเลยฮะ ใหญ่มาหือมาสวยเลยไม้ฟอกอากาศตัวนี้สุ่ม สำหรับใครที่ชอบประดับเก๋ๆนะฮะไม่ต้องดูแลอะไรมากมายมันก็จะดูมีความเก๋ ดูเราเพิ่งเห็นว่าอันนี้มันมีตาดำนะ หลุดมาเป็นปากไม่เป็นตาดำตาดำสวย อันนี้คำกิ่วตาดำ เป็นสีพาสเทล เป็นตาดำ สวยอยู่ ได้ไปเดี๋ยวเราจะเข้าป่ามะเขือกัน ยังไม่เข้าพาลุงกล้วยไม้นี่รอบๆบ้านผมก็ปลูกไว้อันไหนที่ใกล้ตายผมก็มาแปะๆไว้มันก็ไม่ตายครับกล้วยไม้ป่าเขาทน อันนี้ก็เป็น ยังไม่ได้ซื้อกระถางมาเพราะแบบ
ม่อนไข่
กำลังจะบาน ม่อนไข่ ม่อนไข่กำลังจะบานดูความกิ่วกรนี้ของผม ปีหน้านี่ไม่ต้องสืบเลยว่าจะต้องแบบคือดอกก็ต้องอลังการมากๆดูความกิ่วกรนี้ฮะ เห็นแล้วก็สะอ่อนเลยพี่น้อง สะอ่อน ก็จะเป็นแววมยุราตาดำเป็นตาดำนะคะเนี่ยมยุราตาดำมี2กอที่ใส่กระถางไว้ เนี่ยเป็นตาดำ เป็นแววมายุราตาดำในโรงกล้วยไม้ก็เต็มไปหมด ดูนี้สายมรกตกำลังออกดอก สายมรกตนี่กำลังออกดอกเห็นไหมฮะเนี่ย ที่ผมมีโปรโมชั่นนะกิโลละ600ค่าส่ง72กิโล1,500กิโล2,000เนี่ยกำลังออกดอกสวย นะ อันนี้แปรงสีฟัน แปรงสีฟันไปแปะไว้ค่ะเหมือนจะตายแต่ก็ออกดอกสวย เดี๋ยวเราไปเข้าสวนเก็บมะเขือหลังบ้านกัน อันนี้ก็ กุหลาบมาลายแดงหางกระรอกกำลังแทงช่อ กุหลาบกระเป๋าเปิด อันนั้นก็เป็นฟ้ามุ้ยนะฮะ จะสังเกตได้ว่า ผมอะผูกติดแบบไว้กับแดดเลย แต่เขาก็ไม่ตายตายยากเนาะกล้วยไม้พวกนี้จะค่อนข้างทนนิดนึง นะ เดี๋ยวเรามาเข้าสวนกันนะฮะ อันนี้วันนี้เป็น part สบายๆเข้าสวนกันเนาะ ใครอยากได้กล้วยไม้ต้นไหนไปปลูกทักมาเลยนะ โทรมาได้เลยนะครับผม เนี่ยธรรมชาติเราก็อยู่กับธรรมชาติ เนี่ยมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองดูสิฮะ ปลูกไว้ได้กินหมดแล้วเนี่ย มีนกมาทำรงทำรัง ดูดิ ดูข้างล่าง พึบเลย ที่แน่ๆเราไม่มีสารพิษนะฮะ เดี๋ยวปิดหน่อยเดี๋ยวหมาเข้ามา อันนี้ไม้สักดูไม้สักผมปลูกแค่ประมาณ3 เดือนเนาะ3 เดือนดูความสูงของไม้สัก จะว่าจะเอาไม้สักลงเยอะๆเดี๋ยวเราเข้าสวนผักกันวันนี้มะเขือเราเยอะ ดูหน่อข่าหน่ออะไรฮะ ปลูกไว้เฉพาะกิน ยังเยอะมากมะเขือ เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บมะเขือกันนะฮะ กระหล่ำ นี่กระหล่ำครับ เก็บเลยมันเยอะ เยอะแล้วมันกินไม่หมดมันเสียดายค่ะพอเวลามันแก่แล้วมันก็เสียดาย ดูแต่ มันเยอะ มาก มีทุกอนูนะคะ เก็บแล้วก็จะไปฝากผู้เฒ่าในบ้านนะพี่น้อง เลี้ยงย่าได้กินซุปมะเขืออยู่ ปุ๋ยก็มาใส่แค่พอปุ๋ยคอกนะคะเนี่ย กระลงกระหล่ำมะเขือเทศก็เยอะมาก กระหล่ำเนื้อทองหัวนะพี่น้อง มะเขือค่ะ ปลอดสารพิษก็จะมีมาลงแมลงกินบ้างเนาะ แต่มันก็กินถนัดกว่าที่เราไปซื้อตลาดเราไม่รู้ว่าเขาโปะสารเคมีอะไรมาให้เราบ้างเนาะ อันนี้ก็พูดตรงๆไม่ได้บูลลี่นะฮะ ถามว่าซื้อตลาดสะดวกดีไหมไม่ต้องปลูกมันก็สะดวก ถามว่าถ้ามีเวลาปลูกทิ้งไว้อย่างเงี้ย มันก็ได้กินครับเป็นแค่10 กว่าต้น นี่มะเขือพวง ไม่ตัดไปกินมันก็แก่ครับ ตัดไปฝากคน
กะหล่ำหัวนั้นใหญ่
ไหนเดี๋ยวข้าไปตัด
ข้างหลังอะ
ครับ มะเขือ มะเขือเราเยอะ ซื้อต้นพันธุ์ก็ซื้อมาจากตลาดนะครับผม ต้นละ 10 บาท ซื้อมาไม่กี่ต้น ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวต้นมันก็โทรมครับ เพราะว่ามันเหมือนต้องไปหล่อเลี้ยงลูกเขาอะ สิมีแมงแน่ มาดู จะพามาดูนะ มีคลิปสบายๆ ลุยสวนนะคะ สำหรับใครที่ชอบวิถีบ้านนาแบบนี้เนาะ นี่นะคะ เยอะมาก เมืองเพีย เอาไข่ห่าน ไม่เก็บเดี๋ยวลูก เดี๋ยวต้นมันโทรม เพราะมันต้องคอยส่งอาหารให้ อ่อนๆ จ้ะ อุ้ย หมด ปลาตัวนี้ไหม
เออ ตัวนั้นเยอะมาก ดูมะเขือเทศต้นนี้ ป๊าด มะเขือเคีย
ด้วย
อันนี้กะหล่ำนะคะ
ผักปลอดสารพิษนะครับ ทุกอย่าง ใครที่ชอบบ้านงบ้านนา ใครแวะมาแถวนี้ก็แวะหาเราได้นะฮะ เก็บผักไปกินได้ อยู่แบบพอเพียงค่ะ ปาด มะเขือจนสะออนครับ ใส่แกงเขียวหวานนะคือจะแซ่บ กินป้าได้ด้วยพี่น้อง โอ้ย หมดงาม เก็บมะเขือทีไรนี่ดิฉันก็คันคายนะคะ
น่ะ ลูกอยู่ขา อยู่ขา
หลายครับ ผู้เฒ่าให้มาเก็บแล้วก็เหลียวบ่ค่อยเห็นปานใดดอกพี่น้อง แล้วก้มก็บ่ได้ แม่ก็ได้ สิเอากะหล่ำนำบ่ หึ เอาบ่
ไม่ ไม่เอา บ่เอา เต็มเลย เก็บบักเขือยามใดคันยามนั้น
ผ่อนคลายมากเลยนะคะ โอ้ เบี้ยมะกอแม่ บ่อึดมะกอกินเนาะพุ่นละ บ่เก็บหนอนมันก็สิมากินพี่น้อง แต่ต้นก็สิโทรมไปนะ คันเฮาบ่เก็บก็ได้ ก็ต้องเก็บ สิเอาบ่กะหล่ำ
บ่เอา บ่เอา ดูมะนาวต้นนี้
มะนาวนะคะ มะนาว
เก็บมะเขือสะดิ้งกัน
เก็บแล้วให้แม่แยกใส่ถุง ถ้าแม่เอาไปขายได้เป็น 10-20 บาท ผู้เฒ่าขายได้ 10-20 บาทเพิ่นก็ดีใจ
อันนี้บักกอกน้ำ
สิมาเก็บมะเขือ มะเขือตอแหล เอา เธอเก็บพุ่มนั้นสิ
ตอแหลมากค่ะ คือตอแหล
ปลูกไว้เวลาเก็บ เราปลูกเองนะพี่น้องมันก็สิรู้สึกความภูมิใจนะฮะ มันก็จะเป็นอีก step หนึ่งกับซื้ออ่ะ บางทีเราให้เขากินแล้วเขาเห็นเขามีความสุขเราก็ มีความสุขด้วย มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกหรอกครับสำหรับใครไม่เคยทำเนาะ อันนี้สำหรับเราเราก็จะมีความ ปลูกเป็น10ต้นค่ะไก่มาจิกใบหมดเหลือนิดเดียวมะเขือตอแหล เหลืออยู่3-4ต้น
แต่ลูกหลายเด้ มันอยู่ใต้ใบนะ นี่เราจะเอากระเทียมนะคะ กระเทียมไก่มาเคลียร์แล้ว
ไม่พอกู้เหรอเนี่ย กระเทียมหอมพวกนี้ค่ะเราก็ไม่ได้ซื้อหรอกเพราะว่า เราก็จะกินของปลูก
เสียไปใส่ผัดถั่วงอก
ไร่ของเรา กินยังไม่ก็คักค่ะ มันรู้สึกว่ามันไม่มีสารเคมีแล้วมันก็โอเคเนาะ ใครอยากได้กระเทียมอยากได้หอมอย่างเงี้ยโทรมาหาเรานะฮะ ทักมาเลยเราเอาส่งไปให้ได้ ขายค่ะเดี๋ยวเราขายให้คนแก่ ธรรมชาติโดยตรงไม่มีแบบการซื้อไปนี่แน่นอนเดี๋ยวเราเก็บให้ดูเลย
โอ้ขาดไปละ
แต่ปีนี้ เราปลูกข้าวพวกไรซ์เบอร์รี่พวกข้าวจุลินทรีย์ข้าวก่ำที่แบบทำแบบชีวภาพมาประมาณ2 ปีแล้วค่ะ คือ ปลูกพวกนี้มันก็จะ กินแบบไม่ใส่ปุ๋ยอะแต่มันก็ไม่ข้าวไม่สวยแต่มัน
อันนี้มีมะเขือตอแหล ดูกะหล่ำ
ก็กินถนัดเพราะมันไม่มีพวกสารเคมีตกค้างเท่าไหร่เนาะ
ปี
ข้าวพวกอะไรเราก็ทำหมด ขยันค่ะถ้าอยู่ต่างจังหวัดชนบทถ้าขยันไม่มีวันอดตายนะฮะ แต่ผมก็จะหนักไปทางกล้วยไม้หน่อยนิดนึง ก็จะวุ่นๆหน่อย
กะหล่ำ
ดูดิ ต้นแค่นี้ก็มี เต็มไปหมด สมชื่อขออนุญาตใช้คำหยาบนะมะเขือตอแหล สมชื่อของนางจริงๆต้นเล็กนิดเดียว นี่ค่ะเราได้ผลผลิตของเราเต็มเข่งแล้วนะฮะ เต็มเข่งค่ะ พร้อมกับการไปประกอบอาหารเช้านี้เนาะ มีทุกอย่างให้เลือกสรรที่ครัวริมนี้ไอ้ครัวเรานี้นะครับผมดอกไม้แล้วก็มีนะฮะผมเห็นดอกไม้แล้วผมจะไม่ซื้อไม่ต้องไปซื้อดอกไม้ไหว้พระที่ตลาดเดี๋ยวซับมัดใส่แจกัน ไปถวายพระเพราะว่าที่บ้านเรามีพระบรมสารีริกธาตุเนาะ อันนี้กำลังออกดอกเธอมากอกน้ำ มะกอกน้ำผมปลูกไว้สี่ต้นเพราะว่าอาจารย์เอเขาชอบกินเปรี้ยวนะครับผม เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปสบายๆเนาะพาชมบรรยากาศยามเช้าที่ไร่ที่ทุ่งของเรา เดี๋ยวผมจะไป วันนี้จะไปทำปลูกกล้วยไม้ต่อ แล้วก็จะไปทำเขาฤาษีนะฮะเพื่อเอาไปประดับบ้านแล้วก็มีออเดอร์ส่งจากลูกค้าด้วยโหกระหล่ำเอาไหมเอาไปฝากป้าดาสักหัวไหม ฝากป้าดาสักหัวไหม
มันยังไม่แน่น มันไม่แน่น
มันก็จะไปแน่นแล้วปะ เพราะมันร้อนอะ
เนี่ยเอาหัวเนี่ยไปฝากแล้วนี่กินพอดีกิน เนี่ย เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราจะเอากระหล่ำหัวนี้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป แล้วเราจะเอาหัวกระหล่ำหัวนี้ไปฝากคนแก่ที่บ้านเนาะ นี่ ถอนขึ้นมาอย่างนี้เลยจ้ะ โปะนะฮะ มันอาจจะไม่สวยเหมือนที่ซื้อขายในตลาด
ในตลาด
แต่มันก็คือความสุขที่เราได้ทำได้ปลูก เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ไปให้ปลาโยนให้ปลา เดี๋ยว ก่อนจะเอาอันนี้ไปให้ปลาเนาะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่เสียเวลาเข้ามารับชมคลิปของเราเนาะ ที่ช่อง Pos A Channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดคนละไลค์ให้เรานะครับผมกราบขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์นะครับผม กดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้เราเนาะกดกระดิ่งด้วยถ้ามีคลิปอะไรที่น่าสนใจหรือสนุกสนานเดี๋ยวเราคลิปจะได้เด้งก่อนเพื่อนนะยังไงกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสวัสดีครับ